บาทเด้
พันสวนสนามที่ 4 จัดจากกรมนักเรียนนายเรืออากาศรักษาพระองค์ โรงเรียนนายเรืออากาศ
เอาตัวนั้นก็สิลูกก็สิเกิดให้แม่คือกันละแม่ก็สิเกิดให้ลูกคือกันละ
หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน มีนาวาโทเกียรติรัตนจารุรักษ์เป็นผู้บังคับกองพัน เครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์ เป็น
เรือ
สีขาว มีพู่สีดำ เสื้อผ้าสีเหลือง ขอบ
นั่นไง
เสื้อด้านบน
ของใคร
แฉลบและรูปเครื่องหมายยศบริเวณปลายแขน
เอา
อะไร
เป็นไหมทอง
เอารองเท้ามาเดี๋ยวแม่เอาออกให้ เอารองเท้ามาใส่ก่อน
แถบไหมทองข้างละสองแถบ
เอารองเท้ามาก่อน ออกซ้ำ มันจะสิรู้ย้ายแบบนี้
ไม่
ตา ตาอะไร
ตา
ตาหลวง
ตาหลวง
ตาหลวงอยู่บนฟ้า
ขี้
ขี้ก็ขี้
เจ๊
เอ๊ะ อ่ะ อืด อืด อืด
เจ็บ
เจ็บอะไร
เจ็บนี่
เจ็บตูดเหรอ
มัน
ถ่ายรูปกับปลาไหม อ่านปลาทำปากยังไง ปลาทำปากยังไง ปลาไม่เอาขาไปลูก เอาขามา เออ ทำปากไง เนื้อปลาทำอย่างเงี้ย มัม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  เอ้า หมดแล้ว เอาใหม่ได้ไหม ดูดใหม่ได้ไหม ยังถ่ายรูปไม่ทันเลย เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
ไม่เอา
เออ แม่เอา แม่ก็ทำ แม่ก็ทำ ปิ้นทำก่อน แล้วแม่ทำตาม อ้ำ แล้วดูดนะ เอาใหม่ เอาใหม่ จ๊ะเอ๋ ไหนจับมือหน่อย เอาบ้านอะอย่าหนีมันไหม
เอาอีไปเอาติม เออพอไหน
ว้าว นั่งนั่งดี
ไหนไหนเสื้อสิงโตอ่ะ เอาซื้อเก้าอี้ก็ซื้ออันน้อยลงคนนะ
ๆสนใจเขาเนี่ย
อยากขอยิง
กระดา
มันร้องเพลงได้เป็นอัลบั้มละ
ใส่
อยาก
เอา
จากนั้นก็สิบอกให้น้าน้องตายได้ป่ะเนี่ยน้าน้องตายน้าน้องตาย
เป็นยัง ตายเป็นยังคือสิตาย ตายจังไหนแกเห็นเบิ่งก่อนเอาปิ้นตาย โอ้ยดูสิเนี่ย เอาปิ้นปิ้นตื่น เอ๊ะ เปิดแอร์วะนะ
มันต้อง